ยังบ่มีทางอื่นให้ใจฟื้นคืนมาได้เลย ให้เขาหมดใจเขาก็ถิ่มน้องเสยอ้ายเอ๋ยใจน้องพังคักอีหลี ให้คนบ่ฮัก ให้เขาหมดคักอยู่อ้ายหัวใจ แต่สิ่งที่เขาคืนให้ ก็จั่งอ้ายเห็นวันนี้ขอบคุณอ้ายหลายน้องรู้สึกได้ถึงความหวังดี จักซอยได้หรือบ่ดีกรี แค่ยังบ่มีวิธี ซ่อมใจดวงนี้ใส่ต่อ